โอ้โห ประมาณ 10 ตัวได้เลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้า พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง มีแต่ตัวเมียนะจ๊ะ นี่ตัวน้อยๆ นี่คือตัวเมียเด้อจ้ะ สมคำล่ำลือจริงๆ พี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ป๊าด หนักอีหลีนี่ ครึ่งโลได้เยอะจ้ะนี่
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคน มาพ้อกับสาวพิกุลอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สาวพิกุลก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตกปูนะคะ ปูทะเลพี่น้อง ไข่เต็มท้องแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเด้อจ้า ว่าเราสิได้ปูบ่เด้อจ้า เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศรอบๆ ก่อนนะคะ นี่จ้าพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ สวยบ่คะ บรรยากาศแต่เช้าเงียบๆ เลยเนาะค่ะ มาก่อนที่เด็กน้อยเพิ่นสิมาตกเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้วันอาทิตย์เด็กน้อยเพิ่นก็จะมาตกปูเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้อากาศดีมากเลยพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าสดใสเนาะค่ะ น้ำก็ลงคักค่ะมื้อนี้ โยนลงไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า รอลุ้นไปนำกันเนาะค่ะ ว่าเฮาสิได้ปูบ่เด้อจ้า ดูบรรยากาศรอบๆ นะจ๊ะ สวยงามมากค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ปกติจะมาจอดรถตรงนี้ได้เลยเนาะค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้จอด มื้อนี้เขาเจ้าจะถ่ายทำโฆษณาเบิ่งค่ะ มีรถอีหยังมาบ่รู้เยอะแยะเลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดจ้า บรรยากาศดีบ่ค่ะ บรรยากาศสวยงามมากๆ เลยนะคะ ตอนเช้าๆ แต่เฮาไปลุ้นปูอีกเนาะค่ะ ว่าเฮาจะได้บ่เด้อจ้า ขึ้นมาแล้วพี่น้องจ้า ได้อยู่เด้อค่ะ เบิ่งเฮาสิทันเพิ่นบ่เนาะค่ะ เฮาก็เอาของมารอตักจั่งซี้เลยเนาะจ้า อึ๊บ ได้แล้วค่ะ ตัวใหญ่ๆ ตัวโตเลยนะจ้า ตัวนี้ เบิ่งค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ สดๆ เลยเด้อจ้า บ่ซื้อบ่ขายเนาะค่ะ หากินฟรีเลยเด้อจ้า นี่แซ่บเด้อพี่น้อง มาเอาไปลวกจิ้มน้ำจิ้มนะจ้า ได้สองตัวแล้วค่ะ มีแต่ตัวงามเนาะจ้า เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันอีกนะคะ ว่าเฮาสิได้อีกบ่เนาะจ้า จั่งซี้แหละค่ะ ยืนตกปูอยู่อังกฤษก็ตกง่ายๆ เนาะค่ะ บ่ได้ร่ำไรคือบ้านเฮา เอาเบคอนใส่ลงไป แล้วก็ยืนรอเนาะค่ะ ขึ้นมาแล้วจ้า พี่น้องจ้า เบิ่ง อู้ หลายโตเลย โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องจ้า เบิ่ง ตกแป๊บเดียวก็ได้มาสี่ห้าตัวนะจ้า มีแต่ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยจ้า มาดูกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ว่าเฮาสิได้ตัวเมียบ่เนาะค่ะ ตัวเมียเพิ่นนี่เป็นอีหยังที่แซ่บมากเลยพี่น้อง ไข่นี่แน่นๆ เลยนะจ๊ะ แทนแทนแทน ตัวแรก ตัวเมียค่ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง ตัวน้อยๆ แต่ว่าไข่เต็มท้องเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็ตัวเมีย อู้ ดูตัวนี้ ใหญ่มากๆ เลยจ้ะ เบิ่งพี่น้องจ้า โอ้ สุดยอดความงาม มาเอาไปกินเด้อจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งตกคราวเดียวได้บักหลายหนึ่งเนาะจ้ะ มีแต่ตัวงามๆ ปูทะเลอยู่นี่แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ถึงว่าจะบ่ได้ใหญ่สุด แต่ว่ารสชาติใช้ได้ มาอีกแล้วจ้ะ มาอีกแล้ว โอ้โห ว้าว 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 สุดยอดเลยจ้า เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ งามบ่ค่ะ ป๊าดโธ่ สุดยอด สุดยอดเลยนะจ๊ะ มาเบิ่งกันเด้อจ้า ว่าเฮาจะได้โตเมียอีกบ่เนาะค่ะ อันนี้โตผู้ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ตกแป๊บเดียวก็ได้แต่เนาะค่ะ ไม่ต้องซื้อเลยนะจ้า ใครอยากได้มาเอาไปกินนะพี่น้อง หลายคักหลายแน่ อันนี้ก็ตัวผู้จ้ะ มาลุ้นกันนะจ๊ะ ขึ้นมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ มาลุ้นกันนะจ๊ะ ปาด มาแล้ว มาแล้ว อู้ โอ้โห เกาะดำปืดเลยพี่น้อง เบิ่ง ปาด สุดยอดเลยเนาะค่ะ เบิ่ง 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 เพิ่นเกาะแน่นเนาะค่ะ โอ้โห นาน เบิ่งพี่น้อง บาดเดียวเนาะค่ะ ได้จักตัวนี่ สอง สี่ หกตัวนะคะ พี่น้องคะ เบิ่งจ้ะ พุ้นน่ะ แตกสวดสวดอยู่ โอ้ย มาเอามากิน เอามาเอาไปกินเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคน ได้หลายคักหลายแน่เนาะจ้ะ บ่ขายเด้อจ้านี่ <laughs> อยากได้มาเอาฟรีเลยจ้า เบิ่งค่ะ งามๆ ทั้งนั้นเลยจ้า โอ้ย สุดๆ สุดๆ จากทะเล เบิ่งพี่น้อง ตกคราวเดียว ได้หลายคักเนาะค่ะ ขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ป๊าด เบิ่ง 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 เบิ่งเอาโลดพี่น้อง หมานแค่ไหนถามใจเธอดู โอ้โห สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอด สุดยอด <laughs> เช็ค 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 พุ้นน่ะพี่น้อง พี่น้องทางอิงแลนด์ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อค่ะ นี่ สาวพิกุลสิพามาตกปู มีแต่ตัวงามๆ เลยจ้ะ พุ้นน่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าปากเป็นเด้อค่ะ เบิ่งขึ้นมาทีละห้าหกตัว ห้าหกตัวเนาะจ้ะ
อันนี้ก็ตัวเมียมีแต่ไข่ๆเลยเนาะค่ะ รสชาติมันสาวพิกุลว่ามันจะเหมือนปูดำประเทศไทยเด้อพี่น้อง เมืองค่ะ ดูความสวยงามของปูเลยนะจ๊ะ <laughs> ก็แน่นคักพี่น้อง คุณนะ มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย อันนี้กับตัวเมียเนาะค่ะไข่เต็มท้อง มื้อนี้สาวพิกุลก็จะไปจัดเมนูแซ่บๆอีกนะจ๊ะ ได้ปูแล้วเนาะ ผู้ใดอยากกินมากินนำกันเด้อจ้า อุ้ยอันนี้กับตัวเมียค่ะพี่น้องค่ะ เมืองค่ะงามบ่เพิ่นทำท่าตายเด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตายดอกค่ะ โอ้ยงามเนาะ งามสุดๆก็เธอนี่แหละปูจ้า สุดยอดเลย ทางนี้ค่ะเจ้ากับมะยางเนาะค่ะ มะยางออกกำลังกายตอนเช้าๆขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องปาดโอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยค่ะอันนี้ ดูเลยจ้ะ โอ้โหแต่ละบาทแต่ละบาทพี่น้องมาเอาไปดอง สาวพิกุลดองปูบ่เป็นเนาะค่ะ <laughs> มันก็แน่นแน่นเด้พี่น้อง I will help like this มึงค่ะ ขึ้นมาทีละหาตัวหกตัวหาตัวหกตัวนะจ๊ะ แป๊บเดียวก็จะได้เต็มถังเทลงไปเลยจ้า นะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะความโชคดีที่เฮาอยู่ใกล้ทะเลเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปซื้อกินเลยค่ะเพราะว่าซื้อกินมันก็แพงเนาะค่ะมาตกเอาเลยจ้าเมืองตกแป๊บเดียวก็ได้เป็นโลแล้วพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาตามลุ้นตามชมต่อไปนะคะว่าเฮาจะได้อีกบ่เด้อจ้า เมืองเด้อจ้าพี่น้องสาวพิกุลใหญ่เมืองในคุนี่สาวพิกุลตกแป๊บเดียวนะคะไม่ถึง10 นาทีได้เป็นโลเนาะค่ะ เพราะว่า มื้อนี้น้ำมันลงก็จริงค่ะพี่น้องแต่ว่า หมานี่ดีตกปูมื้อนี้ ทั้งหมานทั้งมวนเนาะจ้ะ <laughs> ขึ้นมาอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้าขึ้นมาอีกแล้วค่ะ โอ้โห เมืองพี่น้องค่ะเมือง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 เอาโลดความหมาน เป็นตะมวนว่าจ่ามาตกน้ำกันเด้อผู้ใดอยากมาตกมามาค่ะ เมืองค่ะพี่น้อง สาวพิกุลก็จะเลือกเอาแต่ตัวไข่ๆเนาะค่ะไปกินมื้อนี้ โอ้โห โอ้โห ไตหนีแล้วพี่น้องจ๋าโอ้ย โอ้แข็งแรงมากตัวนี้ อันนี้ตัวเมียนะคะ ไข่ๆเลยค่ะ เจ้าจะไปไหนเจ้าปูน้อย อันนี้ตัวผู้เดี๋ยวจะเอาไปดองนี่กำลังแซ่บไปด้วยจ้ะนี่ใส่ตำบักหุ่งสุดยอด หรือว่าจะเอาไปดองน้ำปลากินดิบๆเนาะค่ะ ผู้เพิ่นกินดิบเป็นเนาะจ้ะ ขึ้นมาอีกแล้วจ้า เมืองว่าเฮาสิได้จักตัวพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อยู่นะคะสามตัว นี่จ้ะ ตัวกำลังพอดองเลยจ้ะนี่ สุดยอด ขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ สามีบอกว่ามันหนักมาก โอ้โห มันสมคำล่ำลือจริงๆพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ป๊าด หนักอีหลีนี่ ครึ่งโลได้เยอะจ้ะนี่ ป๊าด พี่น้องคะ เมืองเอา สะออนว่าจ้ะ มีแต่ตัวเมียเลยเนาะค่ะ หลายคัก พุ้นน่ะ สุดยอดเลยจ้า เมืองเอาพี่น้อง ตกบาทเดียวได้เกือบ 10 ตัวเนาะค่ะพี่น้อง เมือง มีแต่ตัวงามๆเลยจ้ะ ไตยืดๆยาวๆ เดี๋ยวเราจะเทเพิ่นลงไปเด้อจ้ะพี่น้อง เมือง หลายๆคักเนาะค่ะ <laughs> ข้าเจ้ามาเมืองนำ ขึ้นมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า โอ้โห อันนี้เต็มเลยจ้ะ โอ้ ว้าว โอ้ my god ป๊าด พี่น้องคะ พี่น้องคะ เมืองจ้ะ
You're like 10 in there.
โอ้ my god ได้เกือบ 10 ตัวพี่น้อง แต่ละบาท แต่ละบาท มาสะออนเป็นหมู่สาวพิกุลนะคะ ป๊าด ผู้ใดมีสูตรดองแซ่บๆ บอกสาวพิกุลแหน่เด้อจ้ะ สาวพิกุลอยากดองกินกับส้มตำนะคะ แต่เป็นคนที่ดองบ่เป็นแม่พี่น้อง นี่มีแต่ตัวเมียเด้อจ้ะนี่ มีแต่ไข่เต็มท้อง ไข่แน่นๆเลยเด้อจ้ะ ที่ว่าเป็นสีส้มๆ มันบ่แม่นมันเด้อพี่น้อง มันเป็นเหมือนปูดำอะค่ะ ไข่จะแข็ง อร่อยนะคะ มันๆเนาะค่ะ ไปยำนี่สุดยอด เดี๋ยวเราจะเทลงไปนะจ๊ะ เมืองพี่น้อง ตกคราวเดียว คุณนะ อันนี้ได้ประมาณ 2-3 โลได้แล้วเด้อค่ะ อันนี้เวลาก็ประมาณ 15 นาทีเนาะค่ะ ตก ไม่นานค่ะ มีแต่ตัวงามๆเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า เมืองค่ะ เมืองค่ะ
Maybe.
ขึ้นมาอีกแล้วจ้าพี่น้อง สามีบอกว่ามันหนักมาก ว่าซั่น ป๊าด พี่น้องคะ เมือง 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 โอ้ sorry darling ตักผิดตักถูกพี่น้องคะ จักจะเอาทางใดก่อนเนาะ มันหลายแหม อึบ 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 เช็ค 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 เอา มันเป็นตาได้บ่เดี๋ยวนี้ ได้แล้วจ้าพี่น้องจ้า เมืองค่ะ เมืองค่ะ เป็นยังไงจ้ะสะออนน้ำสาวไปกุลบ่น้อ ผู้ใดสะออนก็มาไปกินเด้อค่ะไม่ต้องซื้อนะจ้า เมืองค่ะเมืองค่ะ สุดยอดความหมานเลยจ้ะ เมืองเลยจ้ะขึ้นมาแล้วจ้าพี่น้องจ้าขึ้นมาแล้วค่ะปลา <laughs> โอ้ ดูเลยค่ะดูเลยค่ะ เป็นยังไงจ้าพี่น้อง มาสะออนน้ำกันเด้อค่ะเมืองเมืองเมือง แต่เกือบครึ่งคุแล้วนะจ๊ะ จะสิเทเพิ่นลงไปเนาะค่ะมึง นี่จ้า เป็นยังไงค่ะ งามคักงามแน่เดี๋ยวใจเมืองหมองตุกเด้อจ้าพี่น้อง เฮาก็ยืนอยู่หมองนี้เลยเนาะค่ะ แล้วเฮาก็โยนเสือกลงไปตกเนาะค่ะ เมืองเมืองใจนกเพิ่นมาห่วงกินเบคอนเนาะค่ะ แทน สาวเป็นคนจีย่างไปหาเพิ่น ฮัลโหล ไล่นก เพิ่นอยากกินเบคอนค่ะเพิ่นบ่ฮู้จักย่านเด้พี่น้อง เพิ่นก็อยากกินเนาะค่ะ แต่สาวกุลตกปูแล้วก็เอาเบคอนให้เพิ่นกินคือเก่า เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะจ๊ะว่าจะได้อีกไหมขึ้นมาแล้วค่ะ โอ้ ปลา ขึ้นแต่ละบาทแต่ละบาทนี่พี่น้อง พุ่นน่ะ ตกข้าวเดียวเนาะค่ะฉันจะกินอีหลีตกแป๊บเดียวก็ได้กินเนาะค่ะ แต่ว่าสาวพิกุลก็จะเอาแต่ตัวแม่ไปกินแล้วก็จะปล่อยบางส่วนลงไปในน้ำคืนเนาะค่ะ นี่จ้า สุดยอดความงามของปูเลยจ้า ขึ้นมาแล้วจ้าพี่น้องจ้าโอ้โห ประมาณ10ตัวได้เลยจ้านี่จ้า นี่จ้านี่จ้าพี่น้องจ้า คุณน่ะมึงค่ะพี่น้องมีแต่ตัวเมียนะจ้านี่ตัวน้อยๆนี่คือตัวเมียเด้อจ้า ตัวใหญ่ๆจะเป็นตัวผู้เนาะค่ะเห็นบ่ค่ะ พุ่นน่ะ ตัวน้อยๆนี่คือแบบว่าไข่กะหลายกรอบกรอบเนาะค่ะเอาไปดองน้ำปลาหรือว่าเอาไปดองใส่ตำบักหุ่งนี่คือสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนที่ดองเป็นเนาะค่ะ ขึ้นมาแต่ละบาทเกือบ10ตัวเนาะจ้ามึงแล้วเราจะเทลงไปนะจ้า มึงค่ะ งามไหมจ้า
Yeah, wait, hold on.
อันนี้ก็จะ ปล่อยเพิ่นลงไปเด้อจ้าพี่น้องตัวผู้เนาะค่ะ
Grandad's going to give you some bait. Okay, and then the blue one's yours. Okay. So hold on, hold on, like this.
Want some bacon?
Right, there you go. Grandad will put some bait in there.
ปล่อยลงไปเลยจ้า
Right, Naomi, here's one for you. You got an adult one.
คนมาตกหลายเด้อจ้าพี่น้อง เกรงใจเข้าเจ้า
Have you tied it?
Okay, right. Judy Poods, ready? Okay, Jude, here you go. Okay, drop it in here. Come this way.
นี่จ้าพี่กุน้องสาวพิกุลได้หลายเติบเนาะค่ะ เมื่อกี้กับพี่น้องเอ้ยคนมาตกน้ำหลายหลาย <laughs> สาวพิกุลก็อยากอายแหม่ก็ปล่อยลงไปน้ำเนาะค่ะ ก็บอกเข้าเจ้าว่าเดี๋ยวสิไปปล่อยหม่องอื่นว่าซั่น <laughs> สาวพิกุลก็อยากกินปูเนาะค่ะเข้าเจ้าก็มาตกแล้วก็ปล่อยนี่แหละจ้าฝรั่งเนาะค่ะ
จ้าพี่น้องสาวพิกุลก็ได้ตกปูแล้วเนาะค่ะ ใช้เวลา 15 นาทีเด้อจ้าถ้ารวมๆเราก็ได้ประมาณ 6 กิโลเนาะค่ะ เมื่อกี้ก็มีคนมาตกน้ำเยอะแยะเลยพี่น้องเขาเจ้าก็สะออนปูเนาะค่ะ แต่ว่าคนอังกฤษนี่เวลาเขาตกปูแล้วเขาก็จะปล่อยลงไปเนาะค่ะ แต่ว่าสาวพิกุลก็ปล่อยลงไปนิดนึง แล้วเหลือนั่นสาวพิกุลก็เอามากินเนาะค่ะ จังไดคลิปนี้สาวพิกุลขอฝากไว้แค่นี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย